สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขัน เอสโคล่า วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราอยู่กันที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ กับเกมการแข่งขันในสัปดาห์ที่ห้านะคะ วันนี้คู่แรกที่จะทำการถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันค่ะ เป็นเกมการแข่งขันในประเภททีมชายนะคะ พิษณุโลก วีซี ลงสนามพบกับทาง ยากุโซ อาร์ เอ็ม ยู ที ที สมุทรปราการค่ะ เกมการแข่งขันเริ่มนะคะ โอ้ปัดสายลูกนี้ยังทันค่ะ พิษณุโลก สมุทรปราการได้บุกอีกครั้ง ยกมาข้างหลัง ตีติดบล็อกค่ะ จตุพล เปลี่ยนมาอีกทาง คราวนี้เป็นแต้มนะคะ จังหวะขึ้นตีของปริญญาค่ะ
เริ่มต้นได้ดีครับทางพิษณุโลกครับ
บอลเสิร์ฟของปริญญานะคะ อืม ขอมาลูกนี้ ยังเก็บทันค่ะ โยนข้ามไปก่อน พิษณุโลกเล่นมาเป็นบอลสั้นค่ะ ชยุทธกดลงไป เสิร์ฟต่อค่ะ ชยุทธ แม่จะเล่นบอลเร็ว ยังเก็บทันค่ะ พิษณุโลกเอาข้ามไปก่อน สมุทรปราการเลือกจตุพล ไปโยนข้ามมาอีกที บุกอีกครั้งค่ะ สมุทรปราการ เปลี่ยนมาเป็นบอลสั้นแล้วได้แต้มค่ะ
ลูกนี้สวยงามมากเลยครับ
เก้าต่อห้า โอ้โห แล้วเป็นเสิร์ฟเอสอีกค่ะ
โอ้โหลูกนี้นี่ปรับมาลดน้ำหนักลงนิดนึงครับแต่ว่าบอลก็ยังคมอยู่ดีครับ
ขยับเป็นแปดต่อสิบสองนะคะ ประโมทค่ะลงมาเสิร์ฟ เอาหมอเทพมาจากด้านหลัง โอ้เหนียวค่ะสมุทรปราการ จตุพลไม่เต็มมือ โอ้โหเลยไม่แต้มนะคะ
ไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือเปล่าแต่คิดว่าโอกาสน่าจะตั้งใจครับลูกนี้ตีแล้วมันค่อนข้าง น้ำหนักมันเหมือนจะแป๊กไปเล็กน้อยครับแต่ว่า เนี่ยแหละครับโอ้โหมัน <laughs> สี่ลูกไปแล้วอะครับสมุทรปราการเสิร์ฟเสียครับ คนละลูกเลยครับ
หมอเทพเสิร์ฟว่างนะคะ โอ้โหเล่นสั้นไม่โดน ยังแก้ไขได้ อ่ะหมอเทพ จากแดนหลังลูกนี้รองได้ค่ะ แต่ว่า โอ้บอลมันหนักมากนะคะ
มาครับสายปีศาจครับลูกนี้นี่เต็มๆเลยครับ
ทีมสโมสรยากุโซ่อาร์เอ็มยูทีทีสมุทรปราการวีซีขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
ตบฝ่ามาเลยครับโอ้โหเนี่ยทางด้านของกิติพงษ์นี่เอาไม่อยู่ครับยืนดักทางถูกนะครับแต่ว่าบอลมันพุ่งเป็นจรวดเลยครับลูกนี้
มาเสิร์ฟค่ะของปราโมท ไอ้บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ กิติทัศน์บิดมาติดบล็อกได้บุยครั้งค่ะ โอ้แล้วเซตมาลูกนี้มา มาวินคือตั้งมาแล้วบอลเนี่ยมันข้ามไปที่แดนของสมุทรปราการโดนจิ้มลงไปเลยค่ะ สิบแปด ยี่สิบสาม นะคะ โอ้มุมตรงลูกนี้เหนียวค่ะสมุทรปราการ จตุพลเอาอีกแล้วค่ะมา เหมือนจะตีไม่ค่อย เต็มมือเท่าไหร่นะคะน่าจะโดนใต้บอลค่ะ
ลูกนี้วิ่งตีด้วยครับอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับหก set point ครับยี่สิบสี่ต่อสิบแปดครับพิษณุโลกขึ้นนำ
มาบอลแรกห่างไปหน่อยค่ะ เปลี่ยนยอดมาติดบล็อก โอ้โหแล้ว เล่นเร็วเลยค่ะกิติทัศน์
คือลูกนี้กิติทัศน์นี่ก็ สองจิตสองใจครับตอนแรกจะกระโดดใส่เลยแต่ว่าบอลมันดันลงมาครับแล้วก็ก็เลยยืน เทคใส่ไปซะงั้นนะครับเรียบร้อยครับยี่สิบห้าต่อสิบแปดครับพิษณุโลก วี ซี เก็บเซตแรกไปก่อนครับ
อ่ะชมกันต่อนะคะเซตที่สองค่ะ พิษณุโลกนำอยู่นะคะตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์ เซตที่แล้วชนะไปได้ค่ะยี่สิบห้า สิบแปดโอ้แล้วแต้มแรกก็ได้ไปก่อนด้วยค่ะ
ตบไปอัดบล็อกครับลูกนี้ทางปติญญาครับ
โอ้เสิร์ฟหนักค่ะลูกนี้บอลแรกห่าง ต้องแก้ไข สุปกรณ์จากด้านหลังยังเหนียวค่ะสมุทรปราการ โอ้แล้วไม่ถนัดค่ะยังเก็บได้ค่ะพิษณุโลก มาแต่โดนจับฟาวล์ก่อนค่ะทางสมุทรปราการ
ดูอมรเทพ ลงมาแล้วนี่แกแหม ยังกับเต้นบัลเล่เลยครับ
บอลเสิร์ฟของประโมทค่ะ โอ้บอลแรก พอได้มาแต่ว่าโอ้โหมุมมันไม่ดีแต่ยังตีได้ค่ะสุปกรณ์
นี่ลูกนี้เก่งมากเลยครับทางสุภกรครับ
บอลเสิร์ฟของบดินยาค่ะ อมรเทพมาไม่ค่อยถนัดค่ะจากด้านหลัง มาต้องตีแก้เหมือนกันค่ะจตุพลเอาค่ะพิษณุโลก ให้สามเมตรอืมแต่ว่าออกนะคะลูกนี้
ลูกนี้คุมไม่อยู่ครับแต่ว่าทางมาวินนี่แจ้งไปว่าน่าจะมีบล็อกอะครับ อื
โอ้โหโดนค่ะ
ม โอ้โหแต่ว่าก็ไม่ได้โดนหนามากเลยคือถือว่านิ้วกระดิกอะครับ
สิบเอ็ด สิบห้านะคะ อืมไม่ค่อยถนัดค่ะเอาค่ะสุภการ ให้จตุพลฉีกมาแล้วเป็นแต้มค่ะ
เอาครับวันนี้จตุพลท้าชนกับทางอมรเทพเลยครับซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับ
สิบสาม สิบห้านะคะ อมรเทพค่ะโอ้จากด้านหลังคราวนี้เน้นๆ
โอ้โห เอาคืนครับอมรเทพ
ยังตามอยู่สองคะแนนเท่านั้นนะคะ โอ้บอลสั้นติดบล็อกค่ะ เปลี่ยนมาที่สุปกรณ์โอ้แล้วคราวนี้ไม่ผ่านบล็อกนะคะ
นี่ครับชูกำปั้นเฮลั่นเลยครับปราโมทครับ
เสิร์ฟต่อค่ะเอกวี สวยค่ะบอลแรก มาหัวเสาตีสลับบล็อกไปค่ะรัชนนท์
ลูกนี้นี่งดงามครับตีลงมานี่หน้าเนอร์นี่สะบัดไปหมดครับ <laughs> มือมือสะบัดไม่พอครับหน้าสะบัดด้วยครับดูครับ ท่าเป๊ะมากครับ ทางด้านของรัชชานนท์ครับ
ทีมสโมสรยากุโซ่ อาร์เอ็มยูทีที สมุทรปราการ วีซี ขอชาเลนจ์ เนตฟอล
อ้าวดูครับ
โอ้
โอ้โห
โห
แล้ว
แขนโดนเต็มๆค่ะ
แล้วทำไมกรรมการไปให้คะแนนกับพิษณุโลกอะครับลูกนี้ ได้ไปยี่สิบสองคะแนนแล้วครับทางยากุโซ่ครับ
หาบอลแรกสวยเหมือนกันค่ะยกหลังมากิติทัศน์ตีฉลับล็อกไปค่ะ
บล็อกได้นะแต่เอาไม่อยู่ครับน่าเสียดายครับทางยากุโซ่ยากุโซ่สมุทรปราการครับที่สุดแล้วเป็นพิษณุโลกวีซีครับเก็บเซตที่สองไปครับยี่สิบห้าต่อ
ผลการแข่งขันในเซตที่สอง ทีมสโมสรวอลเลย์บอลพิษณุโลกวีซี
ยี่สิบสองคะแนนครับ แต่วันนี้นี่มาเล่นบอลสั้นนะครับ
สองศูนย์นะคะ โอ้ตีมาล้นจะผลักใส่ติดบล็อกอย่างงัดกันได้ค่ะ โอ้แล้วตีหลุดออกไปเองค่ะคราวนี้เป็นทางบดินยานะคะ เอาค่ะบอลแรกสวย มาจังหวะขึ้นตีรัชนนท์นี่ขึ้นไปรอนิดนึงแล้วสะบัดใส่นะคะ
เปลี่ยนบ้างครับให้ทางรัชนนท์ได้ฟาดบ้างครับ
อ่ะชมกันต่อนะคะ โอ้ยบอลแรกไม่ดีค่ะ ต้องแก้ไขก่อนค่ะสมุทรปราการอ๋อลูกนี้ยังข้ามค่ะ โอ้โหเราสุภกรค่ะได้เน้นๆ
จังหวะที่มากักกันมันเหมือนจะกลายเป็นดีนะครับแต่ว่าโอ้โหพิษณุโลกก็ยังสมาธิดีครับ
เดี๋ยวเสิร์ฟมาบอลแรกพอได้ค่ะ โอ้เราให้อมรเทพค่ะเข้ามาตี
ลูกนี้สอดขึ้นมาตีตรงกลางครับอมรเทพครับหนักหน่วงเหลือเกินครับดูครับ โอ้โหนี่ทำจังหวะกันเยี่ยมมากเลยครับเอกวีนี่ก็วิ่งวนหลอกให้ครับ
อมรเทพเสิร์ฟ โอ้รับล้นได้บุกค่ะพิษณุโลก บอลสั้นสูงไปสุภการ ต้องช่วยเก็บช่วยกันเล่นค่ะมาที่พิษณุโลกได้บุกอีกครั้ง มาสุปกรณ์โอ้ตีสกิดตะข่ายแล้วออกไปเองนะคะ
เนี่ยครับ
ผลแรกสวยค่ะ กีทัศน์จากสามเมตรเก็บกันทันค่ะสุปการ ปริญญาตีสลับบล็อกออกไปค่ะเอาค่ะขยับมาอีกนะคะตอนนี้หกต่อสิบสอง ชินาทิพย์เสิร์ฟอีกครั้ง บอลแรกยังห่างอยู่ แต่ทุกคนจากแลนหลังโอ้โหลงตรงมุมพอดีค่ะ
ลงถึงมือทางจตุพลครับ
มาหนักอีกแล้วค่ะคราวนี้บอลแรกสวยเล่นสั้นมาเป็นแต้มค่ะ
นี่หนักกว่าครับทางด้านของวัชระชัยครับโอ้โหลูกนี้นี่ เนี่ยทำคะแนนได้แล้วนี่ปลดปล่อยออกมาเลยครับเหลืออีกเพียงแค่ห้าคะแนนก็จะปิดแมตช์ได้ครับ
โอ้เสิร์ฟมา บอลแรกดีค่ะ ยังเก็บกันทันนะคะ ได้สวนคืนค่ะสมุทรปราการ แล้วจังหวะไม่ดี พิษณุโลกให้ชินาทิพย์ปัดข้ามมา อยู่ที่พิษณุโลกค่ะ สามเมตรหยอดยังเก็บทันค่ะสมุทรปราการ จตุพลจะหยอดคืนโอ้น้ำหนักขาดไปหน่อยค่ะ กลับมาเป็นบอลเสิร์ฟของประโมทนะคะ บอลแรกพอได้ค่ะ เราตีจากหลังนี้ยังเก็บได้นะคะสมุทรปราการจตุพลสวนคืนโอ้ติดเกียงไกลค่ะ ต้องเคาะข้ามไปก่อน จตุพลเอาอีกทีไม่ผ่านบล็อกแต่ว่าบอลนะมันออกข้างนะคะ แมตช์พอยต์ของพิษณุโลกนะคะยี่สิบสี่ สิบห้าค่ะ ล้นแล้วซ้ำเลยค่ะลูกนี้กิติทัศน์
เรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหาครับจบลงไปครับพิษณุโลก วี ซี ครับเอาชนะทางด้านของยากุโซ อาร์ เอ็ม ยู อี ที สมุทรปราการไปสามต่อศูนย์เซตครับยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบห้าต่อสิบห้าครับ